สบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง ค่อยค่ำยามแลงเนาะ มื้อนี้กะได้มาพบกับบ่าวสอนอีกเนาะ มื้อนี้บ่าวสอนกะสิมาเลาะเก็บมะเขือกับเก็บผักใส่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ผักสะไลเลยเนาะ เพราะว่ามื้อนี้บ่าวสอนกะสิเฮ็ดเมนูอ่อมกบกินเนาะมื้อนี้ กบที่บ่าวสอนซื้อมามื้อนั้นแหละเนาะ บ่าวสอนกะปะขังไว้แหละเนาะ มื้อนี้ก็เลยว่าคิดอยากอ่อมกบ ก็เลยว่าสิเฮ็ดเมนูอ่อมกบเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้บ่าวสอนกะเก็บมะเขือเก็บผักใส่ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่มะเขือนี่กะสิยังดกอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เนาะ มะเขือน้อยนี่แหละเนาะ มะเขือขาว เขาเอิ้น บ้านบ่าวสอนเอิ้นมะเขือเปราะเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวสอนกะสิเอาไปใส่อ่อมกบเนาะมื้อนี้ ก็สิมีหมากสีเขียวก็มีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เนาะ มะเขือ เป็นมะเขือเปราะ สีหมากมันก็สิบ่ใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ หมากมันก็ดกอยู่เนาะ แต่ว่าหมากบ่ใหญ่ บ่าวสอนก็ปิดเรื่อยอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ปิดมากินดุอยู่เนาะ กำลังเป็นดอกก็มีเนาะพ่อแม่พี่น้องนะ เพราะว่ามันเป็นสุดแล้วก็ป่งใหม่ เป็นสุดป่งใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวสอนก็เอาฟาสโกเลยเนาะ ฉีด หมากมันก็สิดกนี่เนาะ แถวลุ่มนี่ก็สิดกนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง หน่วยใดแก่แน่ก็บ่าวสอนก็สิปะไว้ให้เอื้อยเพิ่นเฮ็ดแนวนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง สอนก็สิเก็บเอาประมาณนี้แหละเนาะ แบบว่าเอาหมากที่ว่ามันบ่อยากแก่ไปเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง หมากกะดกอยู่เนาะ ประมาณนี้เนาะ นี่ก็แก่แล้วเนาะ ตัวใดแก่บ่าวสอนก็สิปะ เอาแต่หมากอ่อนๆ แบบนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้ก็สิแก่แล้วเนาะ บ่าวสอนก็สิเลือกเอาแต่หมากอ่อนๆ นี่แหละ พอดีคำเนาะ พ่อแม่พี่น้อง มะเขือก็ได้ พอดีกัดกรอบ พอดีเนาะ กรอบๆ หวานๆ เนี่ยเนาะ นี่เนาะ บ่าวสอนกะสิไปอ่อมใส่กบเนาะมื้อนี้ อ่อมใส่กบแบบแซ่บๆ เลยเนาะ เริ่มจะแก่แล้วเนาะ มะเขือกับพ่อแม่พี่น้อง ตัวใดสิแก่แล้วบ่าวสอนก็สิบ่เอาเนาะ หาเอาแต่หมากอ่อนๆ เนาะ มีฮอดแมงผักขมเนาะ พ่อแม่พี่น้อง แมงผักขมนี้ถ้าแม่นว่าเหี่ยวมันถืกแล้วสิเป็นโพงเป็นเปื่อยได้เนาะ อันนี้ก็เหลืองเลยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง มะเขือก็ ถ้ามันสุกแล้วสิเหลืองประมาณนี้เลยเนาะ บ่าวสอนไว้เฮ็ดแนว สิเอาแต่หมากอ่อนแบบนี้เนาะ เนาะ ตอนนี้ก็บ่าวสอนเก็บหลายเติบเนาะ มะเขือก็อยากเน่านำแน่เนาะ พ่อแม่พี่น้องนะ เน่าบ่าวสอนก็สิบ่เอาเนาะ เนาะ พ่อแม่พี่น้อง เป็นตากินตากินเนาะ มะเขือ ต้นนี้ก็ดกอยู่เนาะ หญ้าก็เริ่มหลายแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เขือต้นนี้ก็ดกอยู่เนาะ นี่เนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง น้อยหลายบ่าวสอนก็สิบ่เอาเนาะ หมากพริกก็ ยังดกอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง หมากพริกนี่ เป็นดอกอยู่ตลอดเนาะ แม้ว่ามันสุกแล้วมันก็สิเป็นดอกใหม่เรื่อยๆเนาะ ทางนี้ก็ยังมีเนาะต้นมะเขือแต่ว่าบ่ดกปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าแถวนี้บ่าวสอนก็บ่ได้ฉีดฟาดโกเนาะ บ่าวสอนก็ สิเก็บออกประมาณนี้เนาะ หางสิไข่ก็งามๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวสอนก็สิเอาจักหัวหนึ่งนี่เนาะ จันบ่พอก็สิเอาตื้มอีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็บัก ใหญ่อยู่เนาะ สองสามหัวเนาะ ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้บ่าวสอนก็สิเก็บผักใส่กันเนาะ บ้านบ่าวสอนเอิ้น ผักใส่หรือว่าผักสไลด์เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ บ่าวสอนก็ สิเด็ดเอานั่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง กำลังเป็นดอกเนาะ เป็นหมากเริ่มจากสุกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตัวสุกแล้วก็มีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหล่นนำก็มี ขมหน่อยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขมอำลำพอดีแซ่บเนาะ หมากดิบก็มีเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้บ่าวสอนก็พอแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิเอาประมาณนี้แหละเนาะ แล้วก็หางสีไข่ ก็ พ่อแม่พี่น้อง เนาะมะเขือก็งามๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง เนาะบ่าวสอนก็เก็บประมาณนี้เนาะ ผักบ่าวสอนก็เก็บแล้วเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นกบสิว่าอ้อมมื้อนี้เนาะ บ่าวสอนก็สิเผาก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เผากบก่อนเนาะ
ปีก็บ่เบิ่งก่อนสิสีก็ได้
ตอนนี้บ่าวสอนก็ยังเผาก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องสิเผากบก่อนเนาะ บ่าวสอนก็สิเผาประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง พอแล้วเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะ3ตัวเลยเนาะ แมวก็มานอนเฝ้าเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง นับไปในแมวนั่งลง ตอนนี้บ่าวสอนก็ได้ผ่ามะเขือผ่าอันนี้ไว้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวสอนก็สิไปขั่วกบก่อนเนาะ สิขั่วพร้อมกันเลยเนาะ ถึงมะเขือถึง หัวสีไข่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ส่วนผัก ขมกับผักอันนี้แหละผักสะไลเนาะ บ้านบ่าวสอนเอิ้นผักสะไล บ่าวสอนก็ เสียไว้ ถ้าใส่ตอนใกล้สิปรุงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้บ่าวสอนก็สิคั่วก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง คั่วก่อนจักหน่อยเนาะ บ่าวสอนก็สิคั่วก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิใส่มะเขือหลายแหน่จักหน่อยเนาะ บ่าวสอนก็ยังบ่ทันได้ปรุงหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิคั่วกบให้สุกแหน่จักหน่อยเนาะ กบกับมะเขืออ่อนก่อนเนาะ บ่าวสอนจั่งสิค่อยปรุง กบก็บ่หลายปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าบ่าวสอนจ่งไว้มื้อนั้นก็สามโตนี่แหละเนาะ บ่าวสอนก็สิใส่มะเขือนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะอ่อมมื้อนี้ก็สิใส่มะเขือนี่เนาะ บ่าวสอนก็สิคั่วให้กบสุกก่อนเนาะ กับมะเขือให้มันอ่อนหน่อยหนึ่งเนาะ บ่าวสอนจั่งสิค่อยปรุงเนาะพ่อแม่พี่น้อง คั่วมะเขือก่อน ให้มันอ่อนหน่อยหนึ่ง หม้อก็กำลังฟดดีๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนก็สิปรุงเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามะเขือก็อ่อนแล้วเนาะ บ่าวสอนก็ใส่ชูรสประมาณนี้เนาะ ชูรสกับแป้งนัวเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ข้าวคั่วเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวสอนก็สิใส่จักช้อนหนึ่งเนาะ เพราะว่ากี้ก็ครึ่งหนึ่งครึ่งช้อน อันนี้ก็ครึ่งช้อนพอดีเป็นช้อนหนึ่งพอดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง ใส่เกลือจักหน่อยหนึ่งเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะเกลือ หมากเผ็ดก็บ่าวสอนก็ซอยหมากเผ็ดดิบเลยเนาะใส่ ตัวนี้น้ำก็ยังแห้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวสอนก็สิเติมน้ำแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะ สิเติมน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ้านบ่าวสอนก็สิอ่อมแบบนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายเนาะเพราะว่า อ่อมแบบบ้านบ่าวสอนก็สิประมาณนี้แหละเนาะมีข้าวคั่วเกลือผงนัวพริกเท่านี้แหละเนาะ แต่ก็หางสิไคเนาะ สำหรับว่าที่ว่าไผอยากใส่หมักพริกคั่วก็ได้คือกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวสอนสิใส่บักพริกดิบเอาเนาะเพราะว่าบ่าวสอนก็ได้ซอยใส่แล้วเนาะ สิแบบว่าบ่าวสอนสิผ่าเป็นหมากแบบนี้แหละเนาะ สิผ่าครึ่งผ่าครึ่งเลยเนาะ บ่าวสอนก็สิบ่ใส่หมักพริกผงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิใส่หลายเติบอยู่เนาะหมักพริกดิบอยู่ในสวนน่ะเนาะตอนที่บ่าวสอนลงไปเก็บนั่นแหละเนาะ บ่าวสอนก็เลยปิดลงมา ขึ้นมาเนาะบ่ผิดพ่อแม่พี่น้อง เก็บขึ้นมาก็มาผ่าใส่เลยเนาะ หม้อก็กำลังพดดีๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง กำลังพดเนาะ ผักสะไลก็บ่าวสอนก็สิใส่บัดสุดท้ายเนาะพ่อแม่พี่น้องผึกลงก็สิประมาณ 4 นาที 5 นาทีได้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ประมาณ4 นาที 5 นาทีเดี๋ยวบ่าวสอนก็จั่งสิปรุงเนาะ สิผึกผักสะไลลงแล้วจั่งสิปรุง ตอนนี้หน้าตาก็กำลังดีเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องกำลังได้ที่เลยเนาะ กำลังหอมๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเป็นประเภทอ่อมก็ สิใส่น้ำบ่หลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสุกแล้วเนาะ บ่าวสอนก็สิซีมเบิ่งก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าพอดีหรือยังถ้าบ่พอดีก็ได้เติมเนาะ เติมน้ำปลาจักหน่อยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิประมาณนี้เนาะ เติมหลายมันก็สิเค็มเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า อ่อมกบแซ่บๆมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง พอดีเลยเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนก็สิเอาผักสะไลลงเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะผักสะไล บ่าวสอนก็สิโรยลงเลยเนาะ คนให้มันเข้ากันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวสอนกะสิค้างไว้ประมาณจัก 3-4 นาทีนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิอัดไว้ก่อนเนาะ ถ้าจักหน่อยเดี๋ยวค่อยปรุงเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนกะพอแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิปรุงแล้วเนาะบาดนี้ หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่คือแม่นอ่อมกบใส่มะเขือเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวสอนก็สิอ่อมประมาณนี้แหละเนาะ ปีนี้ก็หาก็สิได้กินอ่อมกบแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามื้อนั้นก็ผัดเผ็ดเนาะ มื้อนี้บ่าวสอนก็เลยว่าเฮ็ดเมนูอ่อมกบเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่อมกบแซ่บๆ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อเนาะ หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันก็สิแบบมีความเหนียวๆ แหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าบ่าวสอนใส่ข้าวคั่วเนาะ ก็สิมีผักไส้หรือว่าผักสะไลแหละเนาะ ก็สิมีหัวสิไคหัวหยังแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่อมกบแซ่บๆ มื้อนี้บ่าวสอนก็เฮ็ดเองเลยเนาะ มื้อนี้ก็สิมีนึ่งเห็ดปวกนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเอื้อยเพิ่นได้นึ่งแล้ว แล้วเพิ่นเอามาให้เนาะ ก็สิมีเห็ดปวกนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง นึ่งเห็ดปวกเอื้อยเพิ่นเอามาให้ มื้อนี้ก็กินสามคนคือเก่าแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง กินสามคนเนาะพี่น้อง มาจวดๆนำกันเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนก็สิปรุงแจ่วนิดจักหน่อยเนาะ ก็สิใส่ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็แป้งนัวก็บ่ได้หลายดอกเนาะ บ่าวสอนก็สิใส่น้ำร้อนนี่เนาะ บ่าวสอนต้มไว้เนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวสอนล้างหม้อหนึ่งแล้วก็ต้มน้ำร้อนไว้เนาะ แจ่วก็สิประมาณนี้เนาะ เกลือหน่อยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ ชิมเบิ่งก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตื่มเกลือหน่อยหนึ่งเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ พอดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็พร้อมแล้วเนาะ อาหารมื้อนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง สิมีอ่อมกบแล้วก็นึ่งเห็ดปวก ตำแจ่วเนาะมื้อนี้ ก็สิกินประมาณนี้เนาะ สามคนคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้บ่าวสอนก็เตรียมพร้อมแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง หน้าตาอาหารก็สิประมาณนี้แหละเนาะ อ่อมกบ นึ่งเห็ด แล้วก็ตำแจ่วเนาะมื้อนี้เนาะ กินสามคนคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวสอนก็บ่มีหยังหลายเนาะ ถ้าหากว่าบ่าวสอนเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสอนเฮ็ดคลิปให้เบิ่งต่อๆไปเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่าบ่าวสอนก็สิขอไปกินข้าวก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เครื่องก็บ่ทันได้เปลี่ยนจ้ำเนาะ มาแต่งานก็เฮ็ดกินเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวสอนก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีเนาะ ไว้พ้อกันในคลิปหน้าเนาะ